มื้อนี้วันพระ ออกใหม่ 8 ค่ำเดือน 10 เดือน 10 นี่ก็อยู่ในกลางพรรษา ฝนก็ตกดีดี มื้อนี้ก็เลยเว้าธรรมะสู่ญาติโยมฟังจักหน่อย เบิ่งแต่หน้าญาติโยมนี่ก็เอาอันเถาะ เพิ่นว่าเนาะ สุภาษิตเพิ่นเว้าว่า ไอ้นั่นก็อยากมี ไอ้นี่ก็อยากได้ แต่สุดท้ายเมื่อถึงวันเวลามาฮอดมาถึง แม้แต่ร่างกายเขาก็ยังบ่ให้เจ้าเลย ว่าเถาะ ร่างกายเฮานี่ เขาก็บ่ให้เจ้าเลย เขาบ่เอา เขาสิเอาไปไสบัดนี้ เขาบ่ให้เฮา เฮาก็บ่ได้ เขาสิเอาไปเชิงตะกอนบัดนี้ สุดท้ายจริงๆ ก็ไปฮอดเชิง ว่าอันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็ของกู อันนี้ก็ของกู แต่สุดท้ายบ่มีของกูจักแนว นะ เป็นโลกสงสารก็เป็นจั่งซี้แหละ แล้วทีนี้บัดนี้ ยุคนี้สมัยนี้ เดี๋ยวนี้ว่าเถาะ ในขณะตอนนี้โลกกำลังแข่งขันกัน ชิงดีชิงเด่น ฟ้องหากล่าวว่าแล่นญาติยศญาติตำแหน่งกันอยู่ในขณะนี้ละว่าเถาะ แต่นั่นคือโลกสงสารเขาก็ต้องเฮ็ดไป โลกนี่มันบ่หยุดนิ่งเด้ มันก็ต้องเฮ็ดสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆ เฮ็ดของมันไปเรื่อยๆ แต่เฮาผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนี่ เฮาพิจารณาอยู่ตลอดเวลาแล้ว พิจารณาว่า ความตายนี่แขวนคอสู่บาทย่าง มันก็แขวนอ้อนต้อนนำเจ้าอยู่สุดยาม นี่พิจารณาเรื่องพวกหมู่นี้อยู่บ่เซา ว่าเถาะ ทรัพย์สินสมบัติหลายๆ หลายๆ ผู้ใดมีหลายๆ นั่นก็บ่เห็นผู้ใดหอบเอาไปนำ มันเป็นสมบัติของโลก เมื่อมัน เฮามายืมเขาใช้เนาะ มายืมเขาแล้วก็อีกจักมื้อหนึ่งเฮาก็เอากลับคืนให้เขาไป บ่มีของเฮาจักแนวจักอย่าง หาไว้หลายๆ ฝังไว้นำขี้ดินขี้ดอนพุ้นน่ะ ใส่ตู้เซฟไว้ สุดท้ายก็เขาก็งัดออกไปใช้เบิด บ่มีจักแนวจักบาท มันเป็นของโลกเนาะ เงินทองของขาว ทรัพย์สินสมบัติ รถลาม้าใช้ เฮือนซานบ้านซอง ขี้ดินขี้ดอนพวกนี้ มันเป็นสมบัติของชาวโลกเขา เพราะฉะนั้นบ่มีหยังสิเอาไปนำได้แล้ว สุดท้ายอีหลีอีหลี ก็ไปแค่ฮอดแค่เชิงตะกอน หรือว่าเขาไปสู่เมรุเท่านั้นล่ะ สุดท้ายเขาเอาถ่านสองสอบให้ ไปดีเด้อ อีโพอีเบเอ้ย ว่าซั่น สุดท้ายเขาก็ว่าส่ำนั้นล่ะ แจกข้าวหาสิทำบุญ แจกข้าวหา บ่ซั่นก็มาบอกเลขเด้อ เพิ่นยังว่าเสยอยู่ เพิ่นยังสิเอาเลขตอนสุดท้ายเสยอยู่ ว่าซั่น เพราะฉะนั้นนี่เฮาก็สร้างคุณงามความดี ไหว้พระสรรเสริญบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ย่องเพิ่นนี่ละ ย่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขาสิชิงดีชิงเด่นอิหยังก็ซ่ามเรื่องของโลกเขา แต่เฮาเป็นผู้เข้าถึงธรรมแล้ว ปฏิบัติเข้าถึงธรรมของพระพุทธศาสนาแล้ว เฮาก็สวดมนต์เจริญภาวนาสรรเสริญบูชาอยู่จั่งซี้แล้ว บุญกุศลเกิดอยู่กับจิต คิดอยู่กับใจ ขออนุโมทนาสาธุ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พลัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ